สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube Name Frame กันนะคะ มาถึงคลิปนี้แล้วการแต่งรูปสไตล์ของเฟรมนะคะทุกคนหลายคนสงสัยแล้วก็ขอกันมานานนานแบบนานจริงๆเฟรมอะไม่เคยได้ทำเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่างแต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากคอนเทนต์หมด <laughs> เราก็เลย อันนี้คนขอมานานแล้วถึงเวลาที่เราอ่ะจะต้องมาแต่งรูปให้ทุกคนดูแล้วนะคะก็วันนี้จะมาสอนคุมโทนใน IG ด้วยนะก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองคุมโทนเก่งขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าพอคุมโทนได้แล้วก็รวมถึงแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะคะที่เฟรมเนี่ยใช้ในการแต่งรูปขั้นตอนเนี่ยไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะอ่ะทุกคนก่อนจะไปแต่งรูปให้ดูกันเนี่ยเฟรมจะบอกว่ากล้องหลักๆที่เฟรมใช้ในการถ่ายรูปลง Instagram ของเฟรมนะคะก็จะมีอยู่3ตัวนะคะทุกคนตัวแรกเนี่ย Sony A7 Mark III กล้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะคะคือการเปลี่ยนเลนส์เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนเลนส์ให้เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆนะคะเช่นเราจะถ่ายวิวเปลี่ยนเลนส์เป็นแบบว่าถ่ายวิวกว้างๆนะคะหรือไม่เราจะถ่ายบุคคลแล้วก็เปลี่ยนเป็นเลนส์ที่แบบว่า close up ถ่ายบุคคลแล้วก็ละลายเบลอด้านหลังหรือว่าจะเจาะจงสิ่งของอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนกล้องตัวใหญ่เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติหลากหลายกว่านะคะมันอยู่ที่เลนส์นะคะทุกคนกล้องอีกตัวหนึ่งของเฟรมเนี่ยก็คือ Sony RX 100 Mark 7 นะคะกล้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องที่เฟรมเอาไว้ใช้ถ่าย vlog นะคะทุกคนตอนที่เฟรมอยู่อังกฤษอะเฟรมก็ใช้กล้องตัวเนี้ยในการถ่ายรูปเฟรมกล้องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกล้อง compact ไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะคะก็จะเป็นเลนส์ที่ติดมากับตัวกล้องเลยดังนั้นเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปอะมันก็จะไม่หลากหลายนะคะเราอะถ่ายรูปแล้ว background ด้านหลังก็จะเท่ากับตัวคนอะไรแบบนี้แต่บางครั้งนะถ้าเรากดซูมให้มันสุดนะทุกคนแล้วเราไปยืนถ่ายด้านหลังก็สามารถละลายได้แบบนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้นะคะกล้องตัวที่3นะคะทุกคนก็คือกล้อง iPhone นั่นเองนะคะ iPhone ที่เฟรมใช้นี่ก็คือ iPhone X นะคะทุกคนกล้อง iPhone เนี่ยมันจะง่ายมากๆเฟรมจะชอบใช้เวลาถ่ายอาหารถ่ายวิวถ่ายแบบว่าตึกอาคารไอติมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่มันแบบว่าเร็วๆพอเราเจอปุ๊บเราสามารถยกกล้องขึ้นมาถ่ายได้เลยแต่ว่าเวลาเฟรมถ่ายเฟรมส่วนใหญ่จะใช้เป็นโหมด square นะคะทุกคนจะให้เป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมเลยมันจัดองค์ประกอบภาพได้เลยทันทีใน square นั้นนะคะทุกคนแล้วก็บางครั้งเนี่ยเฟรมก็จะถ่ายเซลฟี่กล้องหน้าของ iPhone แต่ว่ารู้สึกว่ากล้อง iPhone X กล้องหน้าถ่ายออกมาแล้วแบบหน้าไม่ได้สวยขนาดนั้นทุกคนมันจะมีบางรูปอะที่เฟรมก็ใช้ถ่ายนะคะแต่ว่าก็ต้องแต่งสีกันสักพักหนึ่งเพราะว่าสีมันเหมือนแบบไม่อิ่มมันไม่สวยเท่าสีกล้องจริงๆอะค่ะทุกคนดังนั้นนะคะเฟรมก็จะใช้แค่3ตัวนี้นะคะทุกคนในการถ่ายรูปก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะทุกคนว่าเราอะจะใช้กล้องตัวไหนนะคะแต่งรูปเนี่ยแต่งยังไงไปดูกันเลยค่ะมากันเลยค่ะทุกคนแอปที่เฟรมจะใช้ส่วนใหญ่เนี่ยคือแอป VSCO ไม่รู้เขาอ่านว่าอะไร Vasco กันเหรอเขาจะแบบชื่อมันชื่ออะไรไม่รู้นะคะนี่คือแอปหลักๆที่เฟรมแต่งนะทุกคนอ่ะ เข้าไปปุ๊บเราก็กดตรงบวกฝั่งขวาบนนะคะ พอกดปุ๊บเลื่อนก่อนหารูปเฟรมจะแต่งรูปนี้ให้ดูตัวอย่างนะคะ รูปนี้ไปกด import มาปุ๊บนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีฟิลเตอร์ในการแต่งนะคะทุกคน มันก็จะแบบว่าคนจะเอ้าแล้วยังไงจะแต่งยังไง บอกก่อนว่ามันแล้วแต่รูปด้วยว่าเราเนี่ยเป็นรูปสีแนวไหนสี IG เฟรมตอนเนี้ยจะค่อนข้างที่จะต้องการความคมชัดและดูมี shadow นิดนึงนะคะทุกคนจะไม่แบบขาวจ้วงอย่างรูปนี้นะคะ ก็มีลักษณะที่ค่อนข้างขาวประมาณนึงแล้วก็เอาขาวเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันแล้วแต่รูปจะให้ดูก็ขึ้นมาติ๊กถูก ต่อไปนะคะ เฟรมจะชอบเข้ามาตรงคำว่า white balance นะคะทุกคน white balance เนี่ยเฟรมเดี๋ยวนี้นะคะ ชอบรูปแนวแบบว่าค่อนข้างที่จะอุ่นๆนิดนึง จะไม่แบบเป็นโทนเย็น เราชอบความอุ่นค่ะทุกคน ก็ดูรูปนี้แบบขึ้นมานิดนึงก็พอแล้ว แล้วก็ tint เนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกหน่อยนะคะ tint เนี่ยมันจะทำให้รูปแบบว่าอมชมพู ผิวเราจะอมชมพูนะคะ temperature เนี่ยจะร้อนก็คือจะเป็นทางเหลืองเลย ส่วนเย็นจะเป็นทางฟ้าๆน้ำเงินนะคะอ่ะเฟรมก็ขึ้นประมาณนี้ หลังจากนั้นเราไป saturation นะคะ อันนี้คือการเพิ่มสีของภาพนะคะทุกคน เฟรมก็จะเลื่อนขึ้นมาประมาณนี้ saturation นี่ก็คือแบบว่าทำให้ภาพมันสดนะคะทุกคน เฟรมก็เพิ่มมาแบบประมาณนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเพิ่มความคมเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณ 0.9 นะคะ พอดูปุ๊บเนี่ยรูปนี้ก็จะมีความผิวเราจะมาแบบว่าส้มๆและนิดนึง เฟรมก็รู้สึกว่าโอเคและพอโอเคปุ๊บเรากด next next แล้วก็ save กดแล้วก็กดส่งออกเลยเป็น save to camera roll นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเฟรมรู้สึกว่าเฟรมต้องการจะเพิ่ม shadow นิดนึงเนาะ เพราะว่าในแอป VSCO เนี่ยคือ shadow ของเขาอะมันสุดแล้วอะถ้าเพิ่มมาปุ๊บมันจะเหมือนลด shadow นะคะ เฟรมก็เลยจะเข้า Lightroom นะคะทุกคน นี่คือแอปที่2เนาะ เข้ามาปุ๊บเรากดเลือกรูปก่อน อ่ะติ๊กถูกเลือกรูปนี้ พอเข้ามาปุ๊บกดคำว่า light นะคะทุกคนรูปน้องพระอาทิตย์ เพิ่มพระอาทิตย์ปุ๊บ shadow เนี่ยเราจะต้องให้มันถอยหลังไปค่ะทุกคนประมาณ-5 -6 พอนะคะเวลาเฟรมเข้าแอปพลิเคชันไหนเฟรมจะเข้าไปเพิ่มความคมชัดด้วยนิดนึง เพราะว่ากลัวความคมชัดหายนะคะ ติ๊กถูก ติ๊กถูกและโอเคกดส่งออกนะคะ โอเค อย่างรูปนี้เนี่ยเฟรมรู้สึกภาคภูมิใจแล้วว่าสีมันโอเคนะคะ แล้วแอปต่อไปเนี่ยไม่ใช่แต่งสีรูปแล้วแอปนี้คือแอป Beauty Plus นะคะ ซึ่งเป็นแอปลบสิวได้หรือว่าลบสัดส่วนอะไรต่างๆของเราได้นะคะแอป Beauty Plus เฟรมอาจจะชอบเข้ามาลบสิวอะค่ะทุกคนเข้าใจหรือเปล่า แอปแบบสามารถแต่งหน้าเพิ่มได้ด้วยนะคะ เข้ามาปุ๊บ Photo Editor กดเข้าไปแล้วกด Edit Photo Edit ปุ๊บเนี่ยเราเลื่อนมาเลยค่ะทุกคนเลื่อนมาตรง Acne Acne คือน้องสิว ทุกคนเห็นตรงแก้มไปหรือเปล่า แก้มตรงนี้เป็นสิวนะคะเป็นสิวก็ซูมไปเฮ้ยน้องคือดูมีความเลือดนิดนึงเหมือนเพิ่งแกะสิวมา แล้วก็ tap ไปเลยค่ะ เราเลือกเป็นเบอร์3นะทุกคนนี่แน่นี่แน่นี่แน่ amazing amazing เห็นหน้าเฟรมเนียนๆเกินกว่าตัวจริงในคลิปนะคะ ก็ ให้รู้ไว้เลยว่า ลบสิวจ้ะระวังนิดนึงเนาะบางครั้งออกมาเป็นด่างขาวเลยค่ะทุกคนลบผิดอันนี้รู้สึกพอใจแล้วอ่ะติ๊กถูกแล้วเราเนี่ยสามารถแต่งรูปได้อย่างรูปนี้เนี่ยที่เฟรมลง IG ไปเฟรมมีความแต่งรูปเพิ่มนะคะทุกคนเรากดมาตรงแบบว่า makeup ด้านล่างเนาะแล้วมันจะมีให้เลือกเลยค่ะทุกคนลิปสติกแล้วแต่รูปเลยว่าเราเนี่ยอยากได้ปากสีไหนแต่เฟรมจะชอบมาเป็นแบบแถวด้านหลังนะลองเลือกดูเราสามารถเพิ่มลดสีปากของเราได้ว่าจะเข้มจะอ่อนเท่าไหร่เติมแก้มได้ blush นะคะทุกคนมีหลายอย่างมีแบบหัวใจด้วยมีแก้มแบบหัวใจเป็นรูปหัวใจอันนี้ก็โจ่งแจ้งไปนิดนึงเข้ามาข้างๆแก้มแต่เฟรมชอบไอ้ตรงอันหลังสุดนะคะเฟรมก็จะเพิ่มลดตามขนาดความต้องการของเราจะแต่งตรงแต่งตาได้นะคะทุกคนแอปนี้แต่กด save แค่นี้ทุกคนค่อนข้างพอใจแล้วกับสีนี้นะคะอันนี้คือการแต่งรูปแบบปกติสอนคือต้องบอกก่อนว่าเฟรมอะไม่ชอบรูปภาพที่ดำหรือว่าถ่ายตอนกลางคืนเฟรมจะชอบรูปที่ถ่ายตอนกลางวันมากกว่า IG เฟรมจะค่อนข้างแบบว่าสว่างสดใสน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะจะเห็นเลยว่าไม่ค่อยมีภาพตอนกลางคืนนะคะทุกคนอีกทั้งไม่ชอบที่จะถ่ายกับ background ที่เป็นสีเขียวต้นไม้เยอะๆเพราะบางครั้งพอแต่งสีอะเราเพิ่มอะไรขึ้นมาสีเขียวมันจะกลายเป็นสีเด่นและสว่างเฟรมก็ไม่ค่อยชอบสีเขียวเหมือนกันนะคะทุกคนจะมีแค่แบบบางครั้งที่มีแบบต้นไม้เล็กๆน้อยๆมาแซมได้แต่ไม่สามารถเป็นแบบหญ้าแผงนึงอยู่ด้านหลังมันจะแต่งยากนิดนึงนะคะต่อมานะคะทุกคนเป็นรูปที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าหม่นๆนิดนึงนะคะรูปนี้นี่คือรูปรถที่ประเทศอังกฤษเนาะซึ่งท้องฟ้าเนี่ยจะเห็นเลยว่าเมฆอะไม่มีความว่าเป็นเมฆมันจะดูเป็นแบบว่าหมอกท้องฟ้าดูไม่มีเมฆเป็นก้อนๆหรือท้องฟ้าสีฟ้านะคะทุกคนแล้วก็ดูสีดูแบบบรรยากาศเศร้าหดหู่ใจมากนะคะแต่สำหรับ nameframe แล้วเนี่ยสามารถแต่งรูปหม่นหมองให้ดูสดใสได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองเลือกสักรูปหนึ่งในแอปละกันเนาะออกไปนะคะทุกคนเข้ามาก่อนเลยแอป VSCO นะคะกดเข้าไปเลือกรูปค่ะเลือกรูปหารูปก่อนรูปนี้นะคะกดเข้ามา edit เลยค่ะทุกคนเป็นน้องตาเขายิ้ม เหมือนเลือกรูปผิดไม่เป็นไรเราสอนแต่งอย่างเดียวโอเคเราเพิ่มไปก่อนค่ะทุกคนสว่างไปเลย 1.9 2.0 อะไรเอาไปขึ้นไปเลยอย่าตกใจแต่งรูปอย่างนี้ใจต้องแข็งนะคะทุกคนถึงแม้รูปเราจะมืดเราอย่าตกใจนะคะทุกคนเพิ่มมาเลย 2.0 พอเพิ่มมาปุ๊บสถานการณ์ที่จะทำให้ดูเหมือนภาพนี้มีแดดได้นะคะทำอุณหภูมิให้อุ่นขึ้นค่ะทุกคนเพิ่มนิดนึงลด tint ลงมาหน่อยๆนะคะลด tint ลงมานิดนึงลด tint มาก่อนอย่าเพิ่งตอนนี้มันจะดูเน่าๆนิดนึงนะคะภาพแล้วหลังจากนั้นไป saturation เป็นเพิ่มสีของภาพนะคะทุกคน กดขึ้นมา ยกขึ้นมาก่อนเป็น 1.0 ประมาณนี้คือเราอะดูเราต้องกะเกณฑ์เอาเองว่ารูปเนี่ยมีความเหมาะสมยังไงคือเฟรมไม่สามารถเจาะจงแล้ว fix ได้ว่ารูปนี้เพิ่มมา 1.0 รูปนี้เพิ่มมา 0.8 อะไรอย่างเงี้ยคือมันอยู่ที่ภาพนั้นเลยว่าเราจะแต่งไปแบบไหนนะคะแล้วต่อไปเราต้องเข้าแอป Quick Shot เป็นรูปน้องนกสีฟ้าเนาะแอปนี้เนี่ยคือแอปเปลี่ยนก้อนเมฆได้นะคะจะบอกก่อนเลยว่าแอปนี้คือแอปเสียตังค์นะคะทุกคนอุ้ยน้ำลายกระเด็น เฟรมเสียตังไปแล้ว กดเข้ามาปุ๊บ เลือกรูปมาเห็นคำว่า sky กด sky ค่ะทุกคนไปคือเห็นป่าว่า อ้าวท้องฟ้ามีหลายสีมากอันนี้มาใหม่ว่ะเพิ่งเคยเห็นแต่ที่เฟรมจะใช้อ่ะคือเฟรมชอบใช้อันนี้ก่อนเป็น SN02 อันนี้นะพอกดเข้ามาปุ๊บเรากดเลือกก้อนเมฆได้ด้วยนะคะเราจะมาแบบว่าเข้มๆอย่างนี้ก็งงอยู่เลือกก่อนว่าเราอยากจะได้ก้อนเมฆแนวไหนนะคะกดไปเลย random ตอนนี้เฟรมรู้สึกว่าก้อนเมฆนี้ดูค่อนข้างดีแต่สีมันจะเข้มไปนะคะเราเลื่อนมาค่ะทุกคนเข้ามา opacity นะคะตอนนี้มันเป็น100เราลดมันลงมาเอาประมาณแบบไม่ต้องเข้มมากทุกคนสีท้องฟ้าบางครั้งมันก็เข้มเกินไปเอาประมาณ45ดูเหมาะสมดูเหมาะสมแต่บางครั้งนะคะทุกคนพอเราปรับเข้ามาในแอปนี้เนี่ยมันทำให้ความคมชัด contrast มันลดลงภาพฟุ้งๆนิดนึงตอนนี้คือแอปมันสามารถตัดขอบให้เราได้เลยบ้านเมืองตึกอาคารเนี่ยมันตัดให้เราได้นะคะเราก็กด export เลยแล้วก็กด กดไปกดส่งออกมาปุ๊บนะคะไปต่อกันที่อีกแอปพลิเคชันหนึ่งคือเนื่องจากเรารู้สึกว่าความคมชัดของรูปมันไม่ค่อยได้เข้ามา Lightroom ต่อนะคะ
ทำไมรูปหนึ่งใช้กี่แอปอะ
มากมายอยู่กดบวกด้านล่างกดบวกด้านล่างก่อน from camera roll เลือกปุ๊บเลือกปุ๊บเรากดคำว่า light เหมือนเดิมถอยมานิดนึง shadow นะคะทุกคนลดมาประมาณ-7ได้แล้วก็กดมาที่ detail นะคะ detail เนี่ย sharp นะคะกดเพิ่มมาประมาณ10โอเค color ก็เพิ่มได้เหมือนกันนะคะทุกคน อ่ะเพิ่มสีได้คือ Lightroom เนี่ยถือว่าละเอียดอยู่นะเฮ้ยตอนนี้คืองงมากคือสวยมากคือสีสดใสเวอร์ตอนนี้เราพอใจแล้วกดตรงรูปด้านบนนะคะเป็นกล่องแล้วก็ลูกศรออกไปกดส่งออก export to camera roll จากรูปหม่นๆตอนนี้มันมาสดใสแล้วค่ะทุกคนด้วยก้อนเมฆของเราเปลี่ยนได้เลยนะคะก็ตามความเหมาะสมไปนะคะทุกคนหรือบางครั้งนะคะรูปที่หน้ามืดมืดตึ๊ดตื่นเฟรมเคยลงรูปหน้าที่มืดแบบย้อนแสงอ่ะก็แต่งได้เหมือนกันนะคะแต่งรูปก่อนเข้ามาใน VSCO ไปก่อนนะคะยกตัวอย่างรูปนี้ที่อังกฤษเมืองบาธที่เฟรมไปมาหน้าดำมากทุกคนรูปนี้ย้อนแสงการย้อนแสงคือเรายืนอยู่ในที่ร่มแล้วด้านหลังอ่ะสว่างกว่าที่เราถ่ายอ่ะทุกคนหน้าเรามันก็เลยย้อนแสงก็เลยดำนะคะหน้าดำเหมือนแบบขวานฟ้าไปเลยนะเพิ่มแสงอันแรกเพิ่มมาก่อน white balance white balance เพิ่มมานิดนึงให้มันอุ่นๆนะคะถอยแปรติ้นถอยนิดนึงสัญชาตญาณประมาณนี้ก่อนแล้วเราก็ออกส่งออกมาส่งออกมาปุ๊บแม้ว่าเราเนี่ยจะเพิ่มสีให้สว่างแล้วแต่หน้ามันยังดำอยู่แอป Snapseed คือทางออกของคุณค่ะคือเฟรมใช้แอป Snapseed นะคะในการเพิ่มความสว่างบางจุดเพิ่มสีผิวให้ดูแบบว่าสว่างขึ้นหรือว่าสีตรงไหนเด่นกว่าอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแอปนี้ดีมากเข้าไปในแอป Snapseed กด Open เลือกรูป Open from Device นะคะกดรูปนี้เราเข้าไป กดเข้ามาคำว่า Tool นะคะทุกคน กดเข้ามาปุ๊บคำว่า selective นะคะที่เป็นกลมๆ กดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บเราแตะไปที่รูปอะแตะปุ๊บเราเลื่อน เลื่อนปุ๊บทุกคนเลื่อน เลื่อนแตะน้อง B เนี่ยมาที่หน้าเห็นไหมเราเลื่อนไปแล้วมันเป็นสีน้ำตาลวงกลมสีน้ำตาล ตอนเนี้ยตัว B อันเนี้ยทุกคน ถ้าเราแตะตรงขอบสีเทาด้านนอกทุกคนแล้วเลื่อนนะเบาๆ มันจะทำให้ขึ้นฟังก์ชันมาเป็น brightness มี contrast มี saturation นะคะ แล้วก็มี structure นะคะ เราจะมาตรง brightness นะคะทุกคน เลื่อนเพิ่มไว้เนี่ยเราแตะแล้วเพิ่ม เหมือนตัว B บังหน้ามองไม่เห็นว่าหน้าเป็นยังไงอะลองกดติ๊กถูกไปก่อน ยังไม่สว่าง เอาอีก ไปเลยไปเลย เริ่มสว่างแล้ว อีกนิดนึงคนเรากดเข้าไป มันจะ Amazing มากๆทุกคน เราเลือกจุดไปนะ ตรงไหนดูดำดูแบบพิเศษ เราสามารถ mark แล้วก็เลือกไปได้ กดอีกเลื่อนขึ้น ตอนนี้มองไม่เห็น มันอยู่ที่แบบดวงด้วยนะ บางครั้งมองไม่ค่อยเห็นหน้าเราเล็กเกิน เฮ้ยทุกคนเห็นปะว่าหน้ามันจะแบบมีความว่าสว่างขึ้นแล้ว เฟรมก็จะเพิ่มจนกว่าหน้าเฟรมอะจะสว่างจริงๆนะคะ หน้ามีความผ่องใสแล้วนะคะ ทุกคนค่อนข้างที่จะเป็นที่พอใจนะ ขอเลือก selective อีก แล้วก็เลื่อนมาที่ contrast เฟรมจะลด contrast ลง เพราะว่าตอนนี้หน้าเหมือนแบบความดำอะ contrast ถอยมาเลยนะคะอ่ะหน้าเรารู้สึกได้เลยว่าสว่างขึ้นมากทุกคน แล้วก็กด export เลยค่ะ แล้วก็กด export อีกรอบหนึ่ง คนดูรูปจากที่แบบเอาหน้าหนึ่งไปดำมาก หน้าต่อไป เฮ้ยแกสว่างมาก คืองงหรือเปล่า แอปนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นแอปทำให้จุดบางจุดสว่างได้นะคะทุกคน แอปนี้ดีนะคะ ส่วนใหญ่เฟรมใช้แอป Snapseed แค่เพิ่มบางจุดให้สว่าง ไปแตะตรงสีตรงนั้น แล้วก็เพิ่มให้มันสว่าง มันก็ทำให้แบบว่ารูปภาพจะดีขึ้น ตอนนี้ก็คือถือว่าจบกับการแต่งรูป เฟรมรู้สึกว่าเฟรมอะไม่อยากแต่งสีโดยใช้ฟิลเตอร์ อย่างเช่นมันจะมีโทนกำลังฮิตๆโทนแบบว่าโทนสีอิฐที่คนเขาแต่งกันอะเฟรมรู้สึกว่าเฟรมอะไม่อยากไปตามโทนแบบนั้น ถ้าผ่านจุดๆนั้นไป แล้วเรากลับมาย้อนดูรูปแล้วจะอย่างเงี้ย เฮ้ย แต่งสีอะไรวะเนี่ย อย่างเฟรมมีอดีตเหมือนกันกับการแต่งรูปนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู เป็นการแต่งสีที่เราพอย้อนกลับมาปุ๊บอย่างเงี้ย แต่งอะไร สีอะไรเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็คือมันแล้วแต่คนด้วยว่าเขาพึงพอใจที่จะแต่งรูปแนวไหนนะคะ เฟรมรู้สึกว่าขอตอนเนี้ยเราอยากได้รูปที่ค่อนข้างมีความสมจริงมากที่สุดนะคะทุกคน รูปเนี้ยที่ถ่ายกัน3คนเนาะ อย่างที่เห็นกันตอนนี้นะคะ สีมันมีความว่าไอ้ไม้น่าจะหายไปแล้ว สีนูนว่าดูแบบชมพู งงให้ฟีดูนิดนึง เอ๊ะ อะไรนะ หรือรูปนี้ Amazing มาก มีความว่าเป็นน้องที่แบบ contrast แรง ไม่เข้าใจไม่รู้จะอธิบายไง คือหน้าไม้เนี่ยเหลืองเป็นดีซ่านระยะสุดท้ายแล้วนะคะ เฮ้ย คือยุคนั้นที่แบบว่าสวย คือสีนี้สวยแล้ว มั่นใจมากว่าสวย อันนี้ก็คืออะไร เป็นแนวแบบเป็นความแบบ งงๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันก็จะมีสีที่แบบฟิลเตอร์ที่คนแบบใช้กันแล้วแบบสีนี้คือสวยแล้วในยุคนี้แต่พอย้อนกลับมาปุ๊บอะไรมันจะเป็นแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนมันก็เป็นแบบสิทธิส่วนบุคคลของเขาเนาะแต่อันนี้ของสไตล์ nameframe นะคะแต่งประมาณแบบนี้แล้วก็ปรับแต่ละรูปอะมันจะไม่เท่ากันทุกคนเพราะแต่ละรูปที่เราถ่ายมาเนี่ยอุณหภูมิแสงแดดสถานที่หรือว่าวิวต่างๆสีมันทำให้แต่ละรูปมันไม่เท่ากันเราก็ต้องมาหาความพอดีในการแต่งนะคะทุกคนแล้วก็แบบพยายามดูว่าสีโทนนี้อะมันเข้ากันกับรูปก่อนๆที่เราเคยลงใน IG ไปแล้วซึ่งจริงๆแล้วเฟรมก็มีแอปพลิเคชันหนึ่งที่เป็นตัวช่วยของเฟรมนะคะในการที่จะบอกได้ว่าเฟรมเนี่ยแต่งรูปน่ะมันเข้าหรือเปล่ามันคุมโทนกับรูปก่อนหน้านี้ไหมนะคะแอปนี้นะคะทุกคนคือแอปอันอึมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าน้องอันอึมหรือเปล่านะคะเข้าไปเลยเราก็ต้องมีการ login ให้เข้ากันกับ Instagram ของเรานะคะมันจะเชื่อมกันเลยกับ Instagram พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยในอันอึมเขาจะมีการเชื่อมกันกับ IG เราแล้วเห็นไหมมันจะมีรูปไอคอน IG เนี่ยคือรูปที่เฟรมได้ลงไปแล้วใน IG นะคะแล้วมันจะมีบล็อกหนึ่งที่ว่างไว้คือริมซ้ายสุดให้เราสามารถเอารูปมายัดเข้าไปได้เลยรูปเนี่ยมันเข้าหรือเปล่านะคะทุกคนแต่เฟรมตรงด้านบนมันจะมีช่องที่ว่างๆอยู่เฟรมก็บางครั้งคือเฟรมเคยเอารูปมาเรียงกันก่อนหลายรูปเลยเวลาไปเที่ยวเยอะๆเราก็อยากจะรู้ว่ารูปต่อไปอยากจะลงอะไรบางครั้งเราจะมีการ plan ไว้เลยว่าเราจะลงรูปนี้ต่อไปคือรูปนี้เราก็มาแบบวางบล็อกไว้ก่อนได้เลยนะคะทุกคนก่อนที่จะไปคุมโทนนะคะทุกคนการคุมโทนของเฟรมนะคะเฟรมจะไม่ลงรูปหน้าเฟรมอย่างเดียวคือสมัยก่อนเฟรมก็มีเฟรมลงรูปแต่หน้าตัวเองอย่างเดียวเลยแล้วพอมาย้อนดูมันก็เหมือนกับ ไม่รู้อะการคุมโทนมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็รู้สึกแบบภาคภูมิใจว่ามันสวยเนาะเวลาเราเข้ามารู้สึกสบายใจมองแบบ มันสบายตาจังเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกชอบแต่บางคนเขาก็ไม่แคร์ก็ไม่เป็นไรคือเขาอยากจะลงรูปอะไรก็ได้ของเขาแต่ของเฟรมถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนงานอดิเรกที่เราจะแบบว่ามาทำเหมือนให้สิ่งเนี้ยในแอปเรามันสวยงามนะคะนี่เห็นไหมเฟรมก็จะมีลงรูปขนมรูปไอติมพ็อปต่างๆที่เราไปถ่ายตามสถานที่นู้นที่นี้มารูปเล็บมืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจไหมเราต้องดูนะทุกคนใน9บล็อกอะแถวมันมี3 3 3ใน9อันนี้ทุกคนเราต้องมีระยะของรูปที่แตกต่างกันด้วยอย่างเช่นรูปหนึ่งอาจจะเต็มตัวรูปหนึ่งอาจจะแบบครึ่งตัวรูปหนึ่งเป็นรูปเซลฟี่มันจะต้องแบบมีความหลากหลายแต่จริงๆมันก็ทำได้นะที่สามารถแบบว่าครึ่งตัวครึ่งตัวมันก็แล้วแต่คนที่แบบมันก็คุมโทนได้อยู่แต่ของเฟรมบางครั้งอ่ะก็ชอบที่หารูปที่มีเต็มตัวบ้างอย่างเช่นรูปนี้ก่อนอันนี้เป็นรูปเฟรมประมาณแบบว่าไม่ใช่ครึ่งตัวเกือบจะเต็มตัวแต่ก็ไม่ใช่เป็นรูปสีเขียวนะจะแบบผมยาวแล้วรูปต่อไปเฟรมก็เอารูปวิวมาคั่นก่อนแล้วรูปถัดไปเป็นรูปนักเรียนกับกลุ่ม007ซึ่งเป็นรูปเต็มตัวแล้วมีหลายบุคคลมันก็จะดูมีความแบบหลากหลายพอรูปถัดไปเฟรมเอาเลือกเป็นรูปเซลฟี่หน้าตัวเองนะคะทุกคนแล้วมันก็แบบหารูปอะไรมาคั่นตรงกลางบ้างนะคะอะไรแบบนี้ส่วนการคุมโทนนะทุกคนคุมโทนยังไงตรงนี้เป็นโซนที่ไปประเทศอังกฤษนะคะทุกคนคือมองมาจากรูปแก้วกาแฟอันนี้ก่อนนะคะรูปแก้วกาแฟอันนี้เป็นรูปที่มีสีดำสีครีมสีขาว มีแดงหลุดมานิดนึงแล้วพอรูปถัดไปนะคะทุกคนเฟรมเลือกเป็นรูปชุดเฟรมเป็นสีเนื้อครีมซึ่งมันก็เข้ากับแก้วน้ำอะสีมันจะเข้ากันมีสีดำๆหน่อยตรงพื้นมันก็เชื่อมกันกับรูปนั้นที่มีแบบสีดำเพิ่มเข้ามานะคะทุกคนแล้วก็มีสีแดงของกระป๋องอันนั้นโดยที่รูปถัดไปของเฟรมมีคนนึงในรูปใส่เสื้อสีแดงคืออยู่ดีอะสีมันจะดูเข้ากันมาเองนะคะทุกคนคือมันควรจะมีประมาณ2สีในการเชื่อมแต่ละรูปพอมาถัดไปปุ๊บรูปถัดไปอะเป็นรูปไอติมซึ่งสีชมพูเด่นมากในรูปนี้แล้วมันดูเหมือนไม่ค่อยเข้ากับรูปก่อนหน้านี้ของเฟรมใช่ป่ะทุกคนแต่พอมองลงมาด้านล่างมันจะดูมีความเชื่อมอะไรบางอย่างคือเราอะอย่าเพิ่งมองรูปถัดไปอย่างเดียวนะเข้าใจปะเรามองภาพรวมในล็อก9อันนั้นก่อนว่าล็อก9อันเนี้ยมันมีสีชมพูปนๆมาอยู่รูปมันจะอมชมพูอยู่นิดนึงดังนั้นมันยังโอเคอยู่ที่จะมีรถสีชมพูคันเนี้ยโผล่เข้ามาพอมองปุ๊บตัวหนังสือบนรถเนี่ยมันเป็นสีแดงซึ่งสีแดงลงมาด้านล่างเชื่อมกันกับร้านช็อป Alice in Wonderland เลยทุกคนมันก็ดูเข้ากันส่วนมันมีสีน้ำเงินในรถนิดนึงที่มาเชื่อมกับชุดด้านล่างของเฟยที่เป็นสีน้ำเงินคือเราจะมองจุดเชื่อมกันอะทุกคนเข้าใจป่ะสีมันจะแบบมีความเชื่อมกันอะไรบางอย่างพอมารูปถัดไปเนี่ยเป็นรูปของโรมันบาร์ซึ่งรูปเนี้ยไม่มีความแบวไม่มีความอะไรเลยเป็นน้องแบบตึกอาคารสีครีมครีมบวกน้ำสีเขียวแต่ว่าคนไอติมของเฟรมรูปก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นสีเขียวแล้วตึกอาคารมันเป็นสีครีมครีมซึ่งเข้ากันกับแก้วช็อกโกแลตของเฟรมอะด้านล่างเป็นสีเนื้อแล้วพอมารูปถัดไปปุ๊บตอนนี้มันจะเริ่มเข้าโซนแบบว่าเขียวๆนิดนึงนะทุกคนเห็นปะมันจะเริ่มสีเขียวเริ่มโผล่มาแล้วพอสีเขียวของน้ำมันเนี่ยมันเชื่อมมันกับสนามหญ้าด้านหลังของเฟรมรูปถัดไปแล้วรูปแรกของเฟรมอะเป็นรูปเห็นเต็มตัวแล้วเฟรมตัวเล็กดังนั้นมันก็เลยดูแบบมันมีความแบบหลากหลายของไซส์ขนาดมันจะมีจุดเชื่อมของสีแต่ละภาพอะมันจะเชื่อมกันไปเองนะคะทุกคนส่วนบางรูปเนี่ยอย่างรูปนี้นะคะรูปที่เฟรมแบบเท้าหน้าอย่างนี้ที่อังกฤษรูปนี้ค่อนข้างมีความมืดเพราะว่า background หลังเฟรมอะไม่มีไฟแล้วมืดมากตอนแรกรูปเนี่ยไร้สีสันเวอร์เสื้อเฟรมก็สีขาวดูไม่มีจุดเชื่อมของสีรูปก่อนหน้านี้ที่เป็นรูป MacBook ของเฟรมใช่ปะที่ติดสติกเกอร์เต็มไปหมดดังนั้นนะคะทุกคนเฟรมมีอีกแอปหนึ่งคือแอปอันเนี้ยเป็นแอปสติกเกอร์นะคะทุกคนเฟรมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไร Tinky เด็กผู้หญิงนะคะ background สีฟ้าแอปนี้บอกเลยว่าเป็นแอปสติกเกอร์เสียตังค์แต่ว่าแอปสติกเกอร์อันเนี้ยน่ารักมากค่ะทุกคนเข้ามาตรงหน้าแรกปุ๊บมันจะมีตะกร้าช้อปปิ้งพอเข้ามามีสติกเกอร์เยอะมากมากๆคือมันก็มีฟรีอยู่บ้างนะคะทุกคนแต่ฟรีเนี่ยจะน้อยแต่ไอที่สวยๆงามๆอ่ะจะเป็นเสียตังค์แต่สติกเกอร์เนี่ยก็คือจะแบบน่ารักมากเฟรมซื้อมาประมาณนึงนะคะลองไปดูกันได้คือมันเป็นแอปเสียตังค์แต่เป็นสติกเกอร์ที่แบบดีต่อใจมากเนี่ยเฟรมก็ซื้อมานะคะทุกคนแถบด้านล่างตรงนี้เราก็หาไปเลยพออย่างเช่นเราไปดูรูปก่อนหน้านี้มันจะมีแบบว่าความ ส้มๆความเขียวนิดนึงของบอลลูนเฟรมก็เลยวางรูปของนาซาของเฟรมอันเนี้ยมีสีส้มสติกเกอร์มานะคะแล้วก็มีสติกเกอร์สีเขียวแปะมาในรูปด้วยคือเราก็จะสามารถตามหาได้นะคะทุกคนว่ามีอะไรสีเขียวบ้างแปะแปะไปเลยหดไซส์แต่ว่าหดไซส์ไม่ได้ไซส์เล็กมากขนาดนั้นก็ประมาณนึงเพื่อความคุมโทนเนาะทุกคนเนี่ยพอดูปุ๊บกลายเป็นว่ารูปจากที่ดูมืดๆดูไม่สดใสดูไม่มีสีสันเท่าไหร่กลายเป็นเอ้าน้องเขากลายเป็นรูปที่เหมาะสมที่จะลง IG เฉยเลยก็ประมาณนี้การแต่งรูปของเฟรมอะไม่มีอะไรเลยพอฟังอะอาจจะฟังแล้วเหมือนกับว่าจะต้องจริงจังอะไรขนาดนั้นกับการลงรูปแต่พอมาคิดอีกทีนึงมันสนุกนะเว้ยทุกคนเป็นศิลปะอย่างหนึ่งมันเหมือนต้องแบบมีความคิดเราจะเอารูปนี้มาต่อรูปนี้แล้วมันจะเข้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือฝึกไปก่อนคือเฟรมมีตัวอย่างที่ผิดๆอยู่ในการลงรูปคั่นระหว่างสถานที่เที่ยวกับรูปตัวเองอะไรแบบนี้ทุกคนมัน moment ผิดๆอยู่อะต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆในการคุมโทนฝึกมองสีหลักของภาพนั่นแหละฮะประมาณนี้จบแล้วอะเร็วดิไม่เร็วหรอกพูดเยอะมากโอเคค่ะทุกคนแล้วตอนนี้ก็เป็นการจบการสอนแต่งรูปสไตล์ nameframe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะนำไปใช้ปรับแต่งรูปให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองได้นะคะทุกคนก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วจริงๆ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะทุกคนและอย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็รอติดตามคลิปต่อไปด้วยว่าเฟรมจะทำอะไรหรือว่าจะมีพี่ฟิล์มโผล่มาในอนาคตหรือเปล่าคะฟิล์มฟ้าคุณว่าไงเอ่ยคุณอยากออกกล้องไหมคะใส่หัวเขาใส่หัวค่ะไปแล้วบ๊ายบาย